และเพื่อเป็นการยืนยันว่าวัสดุปลูกที่ผมปลูก ทำให้ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวสวยได้นะครับ นี่ก็คือต้นเสน่ห์จันทร์ขาวที่ผมเพาะเลี้ยงไว้โดยใช้ สูตรดินปลูกของผมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ รับต้นไม้มาหนึ่งต้นนะครับ พอดีผมสั่งต้นไม้ออนไลน์มา ก็คือต้นเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ แต่เห็นสภาพของต้นไม้แล้ว โอ้ ใจห่อเหี่ยวเลยครับผมครับ ก็คือใบของเขาหักนะครับ แล้วก็ดูสภาพกระถางนะครับผม จากกระถางที่กลมกลายเป็นกระถาง วงรีเลยนะครับ ก็คือการขนส่ง รู้สึกว่าจะได้รับความกระทบกระเทือน บอบช้ำเป็นอย่างมากเลยนะครับ ใบนี่นี่ก็คือ มาสวัสดีกันเลยครับผม คออ่อนคอพับกันมาเลย เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนกระถาง เจ้าเสน่ห์จันทร์ขาวต้นนี้นะครับ ว่า เราจะมาฟื้นให้เขา สวยงามได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดู วัสดุที่เขาใช้ปลูกนะครับ ก็จะมี กาบมะพร้าวเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าเวลาขนส่งมันจะเซฟเรื่องน้ำหนักนะครับ เรื่องนี้เราเข้าใจกันอยู่สำหรับคนที่ปลูกต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบรากของ ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ ว่า ระบบรากของเขาดีหรือไม่นะครับ วัสดุปลูกพวกนี้ก็คือผมจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงต้นเสน่ห์จันทร์ขาวออกมาเลยเลยนะครับ แต่การขนส่งนี่รู้สึกว่าครั้งนี้นี่จะ ขนส่งได้ รุนแรงมากเลยนะครับ แต่เจ้าของต้นไม้เขาก็ แพ็คมาให้ก็ค่อนข้างดีนะครับ มีไม้ดามมีอะไรด้วยนะครับ แต่เราก็คิดว่าการขนส่งก็อย่างว่านะครับผมครับ บางครั้งจะให้เขามาดูทั้งหมดก็ไม่ไหวนะครับ ข้างล่างก็อาจด้วยปุ๋ยออสโมโคสมาอย่างเยอะเลยนะครับ รากของเขาตอนนี้ก็คือเป็นรากเก่านะครับ ยังไม่มีรากใหม่ที่เป็นสีขาวออกมาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำการ ปลูกเขาใหม่นะครับ ว่า เขาจะ สวยงาม และสมบูรณ์ได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือปลูกกันเลยครับ และนี่ก็คือส่วนผสมที่เราจะนำมาผสมกันเพื่อนำไปปลูกต้นเสน่ห์จันทร์ขาวของเรานะครับ โดยส่วนผสมจะมีอยู่สี่ชนิดนะครับ ที่ผมจะนำมาผสมแล้วก็ปลูกกันในวันนี้นะครับ โดยส่วนผสมนี่จะมีอัตราส่วนผมจะแบ่งเป็น สามส่วนนะครับ ก็คือจะมี ดินใต้ต้นไผ่หนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ ดิน ไม้ผุนะครับ เศษไม้ผุที่ผมนำมากองรวมกันจนกลายเป็น จนต้นไม้ผุกลายเป็นดินไปเลยเรียบร้อยนะครับ แต่ก็ยังมี ต้นไม้ที่ยังเหลืออยู่นะครับผมก็แทนกาบมะพร้าวได้นะครับ สองอย่างนี้ก็คืออย่างละหนึ่งส่วนนะครับ และส่วนที่สาม เราจะแบ่งครึ่งกันนะครับ ก็จะมีทรายนะครับ แล้วก็ ดินปุ๋ยหมักนะครับ เมื่อนำมารวมกันแล้วก็จะได้สามส่วนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมทุกอย่างมาคลุกเคล้าเข้ากันนะครับ เมื่อเราคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะใช้ น้ำหมัก อี เอ็ม นะครับผม หนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งเหยือกนะครับ เพื่อป้องกันโรครากเน่า หรือว่า โรคอื่นๆนะครับผม แล้วก็คลุกเคล้า อี เอ็ม กับส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะครับ และตอนนี้เราก็พร้อมที่จะทำการปลูกเสน่ห์จันทร์ขาวแล้วครับ เรามาลงมือปลูกกันดีกว่าครับ ปลูกก็ใช้หลักการปลูกแบบง่ายๆนะครับผมก็คือนำดินใส่กระถาง หรือภาชนะอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเป็นดินเผาก็ดีนะครับผมเพราะดินเผาจะเก็บความชุ่มชื้นได้ดีกว่ากระถางพลาสติกนะครับพอดีช่วงนี้ผมไม่ได้สั่งกระถางดินเผามานะครับก็เลยต้องใช้กระถางพลาสติกไปก่อนนะครับ เราหวังว่าเขาจะ รอดและก็เจริญเติบโตเป็นต้นเสน่ห์จันทร์ขาวที่สวยงามนะครับ สำหรับเสน่ห์จันทร์ขาวเป็น ว่าน ที่มีกลิ่นหอมทุกส่วนของ ต้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรากเหง้าใบหรือว่าก้านนะครับถ้าเราเด็ด แล้วนำมาดมดูนะครับ จะรู้ถึงกลิ่นที่หอมของต้นเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆที่ ดมดูแล้วสดชื่นนะครับ เมื่อเราทำการปลูกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาค้ำยันลำต้นของเขานะครับ ในการค้ำยัน เราจะใช้ ก้านพลาสติกนะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่มีอาจจะใช้กิ่งของต้นไผ่ก็ได้นะครับ ในการค้ำยันใบของเขานะครับไม่ให้โยกเวลาโดนลมนะครับ สำหรับผมแล้วผมจะหาวิธีอะไรก็ได้ที่ง่ายๆไม่ต้องเลิศเลอ perfect มากมายนะครับ แต่ขอให้ปลูกแล้วเขารอดและสวยงามก็ พอใจแล้วนะครับ แต่คิดว่าเขาน่าจะรอดและเติบโตเป็นต้นเสน่ห์จันทร์ขาวที่สวยงามนะครับ ต้นจันทร์ขาวถ้าเพื่อนๆยังไม่มีก็ไปหามาประดับบ้านได้นะครับสำหรับคนที่ชอบต้นไม้นะครับ เป็น ว่านที่ มีความ หอม ทุกส่วนของลำต้นนะครับ สำหรับเสน่ห์จันทร์ขาวแล้วเขาจะบอกว่าเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงค่อนข้างยากนะครับ ผมก็ว่าเลี้ยงยากเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเราก็ต้องดูแลและเอาใจใส่เขาให้ดีนะครับโดยเฉพาะวัสดุปลูกนะครับ วัสดุปลูกจะต้องเป็น จะบอกว่าไงดีอะ ต้องล้วนซุยไม่ อมน้ำก็คือเวลาเราลดน้ำน้ำจะผ่านไปเลยแต่สามารถเก็บความชื้นไว้ได้ เสน่ห์จันทร์ขาวไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันนะครับ อาจจะรด สองวันครั้งก็ได้หรือแล้วแต่สภาพอากาศของแต่ละพื้นที่นะครับ ว่าแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร สำหรับวัสดุปลูกของเสน่ห์จันทร์ขาว ยอมรับว่าเป็นวัสดุปลูกที่เราจะต้องเน้นและใส่ใจมากนะครับในการปลูกเสน่ห์จันทร์ขาว อย่างเสน่ห์จันทร์ขาวที่ผมใช้วัสดุปลูกแบบนี้ เพื่อนๆบางคนอาจจะว่าไม่ดี หรือว่าดีไอ้นี่ก็แล้วแต่ความคิด เห็น แต่ละบุคคลนะครับผม ไม่ได้บอกว่าของเราดีที่สุดหรือว่าของเขาไม่ดีนะครับก็คือเราเน้นที่ว่าเราปลูกแล้วได้ผลดีหรือไม่นะครับ และเพื่อเป็นการยืนยันว่าวัสดุปลูกที่ผมปลูก ทำให้ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวสวยได้นะครับ นี่ก็คือต้นเสน่ห์จันทร์ขาวที่ผมเพาะเลี้ยงไว้โดยใช้สูตรดินปลูกของผมนะครับ ก็คือสูตรที่ผมได้กล่าวไปนะครับ จะเห็นว่าแตกใบใหม่มาก็สมบูรณ์นะครับ ใบก็สมบูรณ์นะครับ สรุปก็คือเลี้ยงได้สวยนะครับ ผมก็อยากจะให้ต้นนี้กลับมาสวยงาม เหมือนกับต้นเพื่อนบ้านของเขานะครับ ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวถ้าใครยังไม่มีผมแนะนำให้หามาปลูกไว้ในบ้านสักต้นนะครับ เป็นทั้งว่านที่เป็นมงคลและก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปได้นะครับ ทุกอย่างในการที่เราจะปลูกต้นไม้ขึ้นอยู่กับเราเอาใจใส่ต้นไม้หรือเปล่านะครับ บางครั้งวัสดุปลูกก็ไม่เท่ากับการเอาใจใส่ต้นไม้ของเรานะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์เป็นแรงใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ